สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ Management Trainee 3 โครงการมีการประกาศผลรอบ Final Interview ว่าใครผ่านการคัดเลือกบ้าง เริ่มตั้งแต่ 1 คือ CIMB ค่ะ 2 ก็คือ E-commerce ส้ม และ 3 ก็คือโครงการ Management Trainee ของ UMC ซึ่งเป็นโครงการ Management Trainee ที่มีคนสมัครมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งพี่ลักต้องบอกก่อนว่า UMC ยังคงนะคะ process ในการนะคะแจ้งประกาศอยู่นะ และถ้าใครยังไม่ได้รับข่าวภายในวันศุกร์นี้ คุณสามารถเฝ้ารอการติดตามข่าวได้ว่าอาจจะมีโทรศัพท์แจ้งข่าวดี แต่ถ้าไม่ได้ในช่วงนี้แปลว่าคุณตกแล้วคุณพลาดละ ให้ไปสมัครโครงการใหม่ได้เลย ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าถ้าหากตกในรอบ Final Interview ของแต่ละที่ปัญหานะ Final Interview คือการสัมภาษณ์เดี่ยวปัญหาคือ Private Victory ในตัวคุณ รอบ HR กับรอบ Final ไม่ต่างกัน ต่างกันตรงที่รอบ Final ถูกประเมินจากสายตาผู้บริหาร แปลว่าคุณยังดูมี value ไม่พอในสายตาผู้บริหาร ถูกต้องค่ะ มันไม่ได้เป็นคำที่แรงจนเกินไป เพราะคำนี้มันถูกต้อง กรรมการไม่ได้เลือกเราจากความอยาก กรรมการไม่ได้เลือกทุกคนจากความอยาก แต่เขาเลือกเราจาก value รอบ HR กรรมการเป็นนะคะ เป็นกรรมการที่เรียกว่า senior manager เขาเห็น value ในตัวคุณก็จริง แต่พอรอบ final กรรมการเป็นผู้บริหารที่ต่างออกไป เช่น CEO CEO เขามองไม่เห็น value ในตัวเรา เขาไม่เห็นแววในตัวเรา นี่คือจุดตัดที่ทำให้เราตกรอบ เพราะฉะนั้นจริงๆ รอบนี้มีคนไม่เยอะแล้วนะ รอบนี้มีคนที่ไปคัดเลือกตั้งแต่ 20 คนจนไปถึง 60 คนของแต่ละโครงการ แปลว่าอะไร รอบนี้อัตราแข่งขันไม่สูง แต่ถ้าคุณตกมาแปลว่า คุณยังขาดวิสัยทัศน์และ mindset เพราะผู้บริหารเขามองคนจากสิ่งนี้คำตอบของเรามันฉะฉานไหมคำตอบของเรามันมีความมั่นใจไหมคำตอบของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนไหมทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญ อย่างเช่น ความอ่อนน้อมถ่อมตนเวลาเราจะต้องเป็น management trainee บางครั้งตำแหน่ง position กำลังทำให้เราขึ้น manager เช่น UMC นะตำแหน่งต้องปั้นเราขึ้นเป็น manager manager ต้องมีความเป็น empathy empathy คืออะไร การเห็นใจและช่วยเหลือลูกน้อง ถ้าคุณขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนมันกำลังสื่อให้เห็นว่า แล้วคุณจะไปดูแลลูกน้องยังไงให้เขารักเรา เมื่อคุณไม่มีสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าความ humble เป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นโอเคไหมถ้าขาดสิ่งนี้กรรมการเขาไม่ค่อยเลือกเรา ยังไงบ้างพี่ลักคนที่ขาดความ humble เป็นคนแข็ง แข็งแม้แต่คำพูดคำจาหน้าตาก็แข็งไม่มียิ้มแย้มเลย เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าจุดตัดนะ อัธยาศัยไม่ดีไม่สามารถผ่าน management trainee ของ UMC ได้แน่นอนนะ ใครอัธยาศัยไม่ดีคุณผ่านจริตองค์กรรอบนี้ไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเขามองคนที่สิ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นปัญหาคือตัวคุณ ตัวคุณจริตยังไม่สอดคล้องกับองค์กร ตัวคุณส่งมอบ value ที่องค์กรต้องการไม่ได้ เขาไม่กล้าจ่ายเงิน 50K พวกคุณ เพราะว่าคุณ value ยังไม่ถึง เพราะคุณยังไม่ทำให้เขาเห็นสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะ น้องๆ 7 Day Exclusive จะรู้เรื่องนี้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่กรรมการตามหาทั้ง leadership skill ทั้งในเรื่องของการส่งมอบ value เพราะฉะนั้นถ้าใครติดปัญหาเรื่องนี้พี่ลักษณ์จะบอกเลยว่า คุณควรที่จะไปทำการบ้านเรื่องของจริตแต่ละองค์กรให้ดีว่า องค์กรที่เราสมัครจริตเขาตรงกับเราไหม อะไรที่แต่รอบเราต้องเอาไปนำส่ง เพราะฉะนั้นสามารถ upskill ได้จากตัวเองก็ได้ ถ้าอยากจะทำสายงานหน้าบ้านเติบโตขึ้นเป็น manager แนะนำให้ไปทำสายงานขาย ประเด็นก็คือว่าถ้าไปทำสายงานขายแล้วขายไม่ได้ คุณจะ fail หนักกว่าเดิมนะ อาการหนักกว่าเดิมเพราะมีมาแล้ว น้องที่ไปทำงานขายขายไม่ได้กลับมาหาพี่ลักต้องต่อคอร์ส2คอร์ส 5 day 2คน2คอร์สนะ กว่าจะเข้า management trainee โครงการหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นมันมีความเสียหายบางอย่าง มันเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสที่มองไม่เห็นด้วยสายตา เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าถ้าใครจะ upskill จริงๆ เข้ามาเรียนในคลาสสอนสด 7 Day Exclusive ตอนนี้มี Special Price อยู่ มา upskill ก่อนว่าเรามีอะไร แต่รอบกรรมการกำลังตามหาอะไร เราจะนำส่งอะไรให้มันถูกจริตถูกใจกรรมการ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ upskill แล้วจะมีความมั่นใจมากขึ้น มั่นใจปุ๊บแววตามันจะเปลี่ยนไปโอเคไหมถ้าใครที่จะมา upskill 7 Day Exclusive จัด Special Price อยู่สมัครที่หน้าโปรไฟล์ กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา MT กลุ่ม 50K บวกๆนะ ควรจะเรียน 7 Day เท่านั้นปรึกษาสอบถาม MT ทั่วไทยได้ฟรีค่ะ ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราได้เช่นกันวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ